เอดี้มาที่เอ็มบัปเป้ เล่นไปโรเบร์ตสันยกสวย เอ็มบัปเป้หลุดแล้วครับคุณผู้ชมจังหวะนี้หักเข้ามาที่ สวัสดีครับผมสวัสดีคนดูที่ชอบเล่นเกมฟุตบอลกันด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมมาคลิปนี้เราก็ยังมาอยู่กับแผนเดิมนะครับเป็นแผนของทีมชาติสวีเดนนะครับก็อย่าลืมไปเลือกมาใช้กันนะครับผมเกมรุกถือว่าโอเคเลยนะครับผม ฝั่งเขาก็ 4-2-1-3 นะครับมีฟานบาสเทนนะครับผมยืนหน้าเป้าซ้ายเป็นโมเซล่าครับผมขวาเป็นซาร่าล่างเขียวนะครับ AMF เป็นเมสซี่นะครับผมเอาเรื่องนี้นะทีมเขาผมก็จำไม่ได้นะครับว่าแผนนี้เป็นของสโมสรอะไรนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมกันเลยครับผม มาเขาเล่นสไตล์position game นะครับผมเราก็
Hello, everybody, and welcome to today's match.
ลองมา เคาน์เตอร์เหมือนเดิม ฝั่งเขาได้เคลียร์บอลก่อนนะครับผมฟานบาสเทนนะครับผม เคลียร์มาที่ดีเคไลจ่ายมาที่บัสโทนี่ โรเบโตคาร์ลอสนะครับผมมาที่บัสโทนี่ครับผม อ้าวโอ้เกือบพลาดครับผม <laughs> คาร์ลอสจ่ายมาที่มาเทอุส เอาจ่ายพลาดครับผมคาเซมิโร่ดักดีครับผมไปเฟอร์นันเดสยังไงจ่ายมาที่ซอนทึงมิน หักเข้าไปครับผมจ่ายมาที่เฟอร์นันเดสครับผม จ่ายเข้ามาที่ตัวในเอ็มบัปเป้มาที่อัลวาเรสออกขวามาที่แอนโทนีอูบอลแรงนิดนึงครับผมจังหวะนี้ fake เข้ามาแล้วก็ speed มาจังหวะนี้ปั่นซ้าย โอ้โหไม่เป็นประตูครับผม จังหวะนี้กันเซโลครับผมอยู่จังหวะนั้นนะ เกือบได้ครับผมเมื่อกี้มาโมเชล่า จ่ายมาที่ฟานบาสเทน มาแล้วผมซาร่าโอ้โหจังหวะนี้โรเบร์ตสันเราไม่พร้อม ซาร่าม้วนจ่ายมาที่เมสซี่ซัดลูกนี้โอ้โหเกือบเสียประตูครับผม แม่ ดีด้าเรายังแบบว่า มีสตินะครับ จังหวะนี้เหมือนเขาไปว่ายิงย้อนเสาแรกนะครับผม เมสซี่จะได้เปิดมุมนะครับ เปิดเข้าไปลูกนี้ที่เปียโมงออกมาได้ครับผม จังหวะนี้เอ้าคันเซโลโอเคครับผมอาวาเรสซ้ายมา เอ็มบัปเป้ double touch จ่ายออกมาที่ซอนทึงมิน ยังไง spin มาครับคุณผู้ชม ข้างในมีเอ็มบัปเป้แล้วก็หักไปเอ็มบัปเป้เอาปล่อยบอลแต่ว่าแอนโทนียิงเรียบร้อยครับผม <laughs> นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะเมื่อกี้นะ โอ้ไม่รู้ว่าเป็นลูกหลอกหรือว่าเป็นลูกเวอร์นะครับ <laughs> เอ็มบัปเป้ปล่อยบอลเฉยนะครับแต่อย่างนี้ครับผมมีแอนโทนีนะครับผมที่ ซ้อนไว้ข้างหลังนะครับ แล้วก็ขึ้นนำไปแล้วนะครับผม อาวาเรส ดึงกลับขึ้นมา เอาทิปเปีย คาเซมิโร่ออกมาที่ซอนทึงมิน กับคาเซมิโร่ครับผม จ่ายเข้าไปอู้เกือบยาวครับผมอาวาเรสออกขวาครับผมที่ทิปเปีย จ่ายต่อมาที่อาวาเรสยังไงอุ้ยเอาบอลกระชอก โอเคออกมาครับผมฟานไดมง ฟานบาเทนครับผมเมสซี่จ่ายออกมาต่ออีกแล้วครับผมโอเคโรเบร์ตสันดักได้ครับผมมา ดีด้ายกไปก่อนนะครับ แอนโทนีสวย เฟอร์นันเดสไปใกล้ๆเอาเลสออกมา สวยครับผมเอ้าติดเม็ดอัพโห มาเขาบุกมาครับผมจังหวะนี้โมเซล่ายังไงมาที่มาเทอุสหาตัวจ่ายครับผม มาที่เมสซี่ นิโคไล ยังไงเขายังแบบว่าใจเย็นอยู่เอ้าแต่ว่าบัตโทนี่ขึ้นมาเติมโอ้ เติมสูงเกินบัตโทนี่ ไป โอเคเฟอร์นันเดสยกไปก่อนโอ้โหยกไม่แม่นครับผม นิโคไล บัตโทนี่จ่ายออกมาซ้ายที่โมเซล่าครับผม โมเซล่าหักมาได้ จ่ายมาที่มัตเทอุส โอเคครับฟันได้ดักได้มา ยกไปก่อน โมเซล่าอีกรอบไปขวาสวยแอนโทนี่ โอเคเอาวาเลสยังไง เอาวาเลสยังวนอยู่ครับผมหาเพื่อนเฟอร์นันเดสมาที่เอาวาเลส แอนโทนี่ วนครับผมรอจังหวะยกมาโอ้โหติดบล็อกครับผม ทิปเปียก็โอเคได้เตะมุมเอ้ยได้ทุ่มนะครับผม ทุ่มมาที่คาเซมิโร่ เฟอร์นันเดส วนครับผมวนโอ้จ่ายไม่ดีครับผม เอาแต่เขาก็จ่ายพลาดเหมือนกันคาเซมิโร่ มีตัววิ่งโอ้โหติดคาร์ลอส มูเซ ล่าจ่ายขึ้นมาไว้ที่ฟานบัสเทน
There will be 1 minute added time.
จังหวะนี้ก็ตวัดออกมาที่ซาร่าอีกแล้วครับผมอันตรายตัวนี้อุ้ยหักได้จังหวะนี้ยังไงโอเคฟานได้เคลียร์ก่อน โอเคครับผมหมดเวลาครึ่งแรกครับผม แหมซาร่าร่างนี้แบบ อันตรายจริงๆนะคุณผู้ชม พยายามแบบว่าดักเอาให้อยู่นะครับคือปีกเขาเนี่ยมีความอันตรายอยู่แล้วนะครับผม มาเจอกันครึ่งหลังครับ เอาเลยเคลียร์บอล จ่ายมาที่คาเซแทงยาวมาที่เอ็มบัปเป้โอ้โหไม่ถึงครับมาเชพุทดักดี โอเค ยังแก้ได้ครับ เฟอร์นันเดส จ่ายมาที่โรเบอร์สันออกซ้ายไป ซอน double หาเพื่อนครับใจเย็นนะเขาไม่เข้าเราก็ประคองไป เฟอร์นันเดส โอเค โรเบอร์สัน มีตัววิ่งสวย พลิกมา ซัดไกลลูกนี้โอ้โหติดเซฟครับผมคาเซมิโร่นะยิงลูกนี้นะซัดด้วยซ้ายนะครับ มาอย่างน้อยเราก็ได้จบนะครับคุณผู้ชม เป็นทิปเปียนะครับผมจังหวะนี้เอ้าเขายังไงเขาเปลี่ยนตัวเหรอ เดี๋ยวเราขอเช็คเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอเอาเปดี้ลงมาแทนเฟอร์นันเดสละกันนะครับโรเบอร์สันครับผม
Cristiano Ronaldo.
จะได้เปิดลูกนี้ เปิดเข้าไปเอปาเป้โมงไม่ถึงแต่ว่าซอนมิน
Substitutions taking place.
มาที่แอนโทนีคาเซ โอ้โห <laughs> จะเล่นท่านะครับผมเอ้าเปดี้จ่ายมาเอปาเป้โอ้ล้ำหน้าครับผมแทงช่องมาจังหวะนี้ เอปาเป้โอ้โหวิ่งโอ้โหล้ำเยอะเลยวิ่งกลับขึ้นมาในลายไม่ทันนะครับไม่เป็นไรมา ปีเตอร์เช็คครับผมจะได้เตะขึ้นมาจากหน้าประตู มง คาเซมิโร่เอาบอลโดนหน้าอกโอเค คือหลังมาก่อนครับดีด้าเคลียร์ขึ้นไป เอ็มบัปเป้มง โอเคโรเบร์ตสันออกซ้ายไปครับผมซอน เอ็มบัปเป้วิ่งแล้วสวย เข้ามาโอ้โหจะ แตะหักเข้าขวานะครับเอาสวยสิครับแบบนี้เอาเลสโอ้โหไม่ถึง จังหวะนี้
The attendance for this match was 71,898.
ยังไงโมเซ ล่า เล่นกับมาเจอุสออกมาซ้ายที่โรเบร์ตคาร์ลอส <laughs> ไปเราได้บอลแล้วจังหวะนี้ไม่สนแล้วครับผมไปโอเค ไปครับผม เอ็มบัปเป้ ซัดไกลลูกนี่ ปีเตอร์เช็คบอกว่าสบายครับผม โยนออกมา โรเบร์ตสัน ไม่ได้เอ้าแต่ว่าเขามองไม่ดีครับเอ็มบัปเป้ มาที่เปดี้ ดับเบิลครับผม จ่ายไปที่โรเบร์ตสันโอเค มา หักมาสวยยิง บอลอยู่ไหนเอ้าซอนมาใหม่ดิ ไปวนก่อนมาที่เอ็มบัปเป้ ซอนอีกรอบแทงยาวอู้หูแทงไม่ดีครับมาใหม่เอดี้คาเซมิโร่ หามาเจอแล้วเอ็มบัปเป้ แทง รีบไปหน่อยนะครับ โมเซล่านี่ไง ที่เปียวอยู่ครับ โอเค เซมิโร่มาที่เปดี้ ออกซ้ายมาที่ซอนไปเอ็มบัปเป้วิ่งแล้ว เอ็มบัปเป้หักเข้าขวา double ปันเอ้าโอ้โหผมกดผิดชิบหายแล้วโอเคเอาเลสดึงกลับมาซ้ายนี่ไงครับผม ควรเข้าตั้งแต่ลูกเอ็มบัปเป้จังหวะเมื่อกี้นะผมกดผิดนะผมจะกดปั่นแต่ว่าไปกดโดนจังหวะยกทะลุช่อง
The goal scorer for Inter
<laughs> มันยังโอเคนะครับผม
after 82 minutes is
ยังแก้มาได้นะครับผมมาครับผมดีเค ไลท์จ่ายมาโอเคเอดี้
number 8. Substitution on the field,
มาที่เอ็มบัปเป้ เล่นไปโรเบร์ตสันยกสวย
Messi.
เอ็มบัปเป้หลุดแล้วครับคุณผู้ชม
Replace him is
จังหวะนี้หักเข้ามาที่เปดี้ซัดซ้ายลูกนี้นี่ไงครับผม3-0นะครับนี่ครับผมจากจังหวะแบบว่า run and chip นะครับผม
the goal scorer for Inter
เหมือนไม่ได้ชิปเลยนะเหมือนแบบว่ายกบอลข้ามหัวขึ้นมาเลยนะครับจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ก็หลุด
after 85 minutes number 7.
มาแล้วก็ตวัดให้กับเปดี้นะครับผม
Substitution on the field,
แอนโทนีดักได้
number 42.
จ่ายไม่ดีนะครับผมคาเซ
Coming on the field is
อาวาเลสเปดี้
number 11, Neymar.
ยังไง มาที่โรเบร์ตสันวนครับผม โอ้จ่ายไม่ดี โอเคยังแก้ได้คาเซมิโร่
There will be 5 minutes added time.
เปดี้โอ้โห จ่ายพลาดครับมาซาร่าเอาลื่น โอเคฟานได ไปเบดี้มาที่เอ็มบัปเป้ครับผมจังหวะนี้จะได้บุกอีกไหมมาเพสุดท้ายแล้วกันทดเวลาแล้วหักมาไม่ถึงเอ็มบัปเป้ครับผม โอเคครับหมดเวลาครับผม เราก็ชนะไปด้วยสกอร์3-0นะครับจากลูกยิงของแอนโทนี อาวาเรสแล้วก็ เปรี่นะครับผมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ลองในแผ่นนี้ก็ต้องลองแล้วล่ะคุณผู้ชม บุกมันนะผมบอกเลยเปิดโหม่งก็ได้นะครับผมฟันธงเลยนะครับผมฝั่งเขาก็มีเบคเคนบาวเออร์บัตโทนี่ฟานบัสเทนปีเตอร์เซ็กก็หลายๆตัวอยู่นะครับผมจำมากเลยนะครับ ฝั่งเราก็อัลวาเรสนะครับผมที่ได้ Man of the Match นะครับเอ็มบัปเป้เปรี่นะครับผมก็เรียงคิวกันได้นะครับ เนี่ยจังหวะนี้ซาร่าวนกลับคืนมานะ มาที่เมสซี่ซัดซ้ายลงนี้โอ้โหดีด้าแบบเกือบพลาดเหมือนกันนะครับยังดีที่แบบว่าย้อนกลับมาไว้นะครับผม โอเคครับผมก็จะมีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราหน่อยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ